สวัสดีครับผมเซียนอ๊อดนะฮะ นี่ผมก็จะพามาดูน้ำทะเลใสๆนะที่ประเทศไต้หวันนะฮะ ทะเลหินตรงนี้นะฮะเป็นทะเลที่ อยู่ภาคกลางของประเทศไต้หวัน เป็นหินทั้งหมดนะฮะไม่มีทรายนะครับ ผมก็ดูแล้วมันก็แปลกดีนะ ผมก็เออ เป็นหิน ผมผมยังไม่เคยเจอนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยเจอผมก็ ผมผมไม่เคยเจอ <laughs> ผมก็อึ้งอ่ะโอ้โห น้ำนี่โคตรใสเลยฮะ แต่ว่าเล่นไม่ได้นะครับ ทริปนี้ถือว่าโชคดีนะครับผม เพราะว่าฝนไม่ตกครับ ผมกลัว ผมก็กลัวฝนตกอะ <laughs> ก็โอเคนะครับ บรรยากาศดีครับ สวยงาม ประทับใจมากครับ ที่ทะเลตรงนี้นะครับ ก็มากันไม่เยอะครับ ตรงนี้ ทริปนี้มันคงเป็นทริปสุดท้ายของผมแล้วนะครับ ที่ผมจะได้มาทำมาที่ไต้หวันนะ เพราะผมใกล้จะกลับแล้วครับ ประมาณเดือนห้าเดือนหกผมก็กลับประเทศไทยแล้ว ขอบคุณทางโรงงานด้วยครับที่ ให้มาเที่ยวทริป วี ไอ พี นะ วี ไอ พี ของผมในหน้าที่นี้ก็คือ ฟรีนะครับผมมาฟรี <laughs> ก็ ขอบคุณท่าน ผู้บริหารเฒ่าแก่ด้วย สวยครับ ประทับใจครับ
耶，台湾好棒！
棒棒！
来，欢迎来台湾玩，come come。
ผมมาทำงานที่นี่ครับผมรู้สึกดีมากครับ มันไม่ใช่เหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานนะ เป็นผมคิดว่าทุกคนเป็น เหมือนครอบครัวนะครับ ทำงานช่วยกัน ทุกระบบทุกคนต้องต้องทำได้นะ แล้วก็ช่วยกัน เป็นทีมเวิร์กนะฮะ ก็ผมก็ภูมิใจนะที่ผม ได้มา ผมคิดถูกแล้วที่ผมมา ก็ ใกล้จะกลับแล้วก็ใจก็วิววิวอยู่นะฮะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูแลกันนะฮะ ทำงานด้วยกัน เป็นทีมเวิร์กนะฮะ ผมก็จะกลับแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ